สวัสดีค่ะ ดิฉัน MUKDA AUTSAWAPUM พบกันในช่วงทันข่าว สิบ นาที รอบรู้เรื่องแอปพลิเคชัน ในสังคมยุคปัจจุบันมีสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มมากขึ้น การดำเนินชีวิตประจำวันจึงมีความสะดวกสบายและรวดเร็ว โดยเฉพาะในการติดต่อสื่อสาร นั้นมีการโต้ตอบกันอย่างรวดเร็ว เมื่อโทรศัพท์มือถือได้เข้ามามีบทบาทและมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิต พฤติกรรมผู้บริโภคจึงเปลี่ยนแปลงไป โดยให้ความสนใจกับโลกยุคสังคมออนไลน์เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือที่สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้ อย่างสมาร์ทโฟน ก็จะสามารถช่วยในเรื่องของการสั่งซื้อสินค้า ช่วยวางแผนการเดินทาง การพัฒนาธุรกิจ การท่องเที่ยว หรือแม้กระทั่งการเล่นเกมเพื่อความสนุกสนาน สำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำแอปพลิเคชัน สอง ตัว คือ Twitter และ Instagram ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากกับการใช้งานบนโทรศัพท์มือถือ อย่างสมาร์ทโฟนในปัจจุบัน ซึ่งแอปพลิเคชันตัวแรกคือ Twitter Twitter เป็นบริการที่ส่งข้อความที่เป็นประโยคสั้นๆ ที่ผู้ส่งต้องการบอกเรื่องราวของตนว่ากำลังทำอะไรอยู่ในขณะนั้น เพื่อบันทึกช่วงเวลานั้นลงไปในเว็บไซต์ของ Twitter เช่น ต้องการจะบอกว่ากำลังทานข้าว กำลังดูหนัง กำลังออกไปทำธุระ แต่สิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้ Twitter มีประโยชน์ และเพิ่มความสนุกสนานมากยิ่งขึ้น คือ ผู้ใช้ Twitter สามารถติดตามผู้ใช้งานท่านอื่นๆ ที่เขียนข้อความลงใน Twitter และเมื่อคนที่เรากำลังติดตามพิมพ์อะไรลงไปใน Twitter ผู้ใช้งานที่ติดตามอยู่จะได้รับข้อความเหล่านั้นไปด้วย ปัจจุบันได้มีการค้าขาย การโฆษณาสินค้าผ่านทาง Twitter เป็นอย่างมาก โดยเมื่อผู้ใช้งานได้โพสต์รูปสินค้าหรือรายละเอียดสินค้า ผู้ที่กำลังติดตามก็สามารถเห็นการโพสต์สินค้านั้นได้ นับว่าเป็นช่องทางทางการตลาดที่กำลังได้รับความนิยมในเรื่องของการโปรโมทสินค้าหรือบริการผ่าน Twitter แต่ถ้าต้องการจะขายสินค้าหรือบริการของผู้ใช้งานผ่าน Twitter ก่อนอื่นผู้ใช้งานจะต้องเข้าใจธรรมชาติของคนที่เล่น Twitter ก่อน โดยผู้คนส่วนใหญ่ที่เข้ามาเล่น Twitter จะมีลักษณะดังนี้ คือ หนึ่ง ชอบการอ่านข้อความสั้นๆ ชัดเจน ได้ใจความ สอง ต้องการติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด สาม ชอบแชร์และแบ่งปันเรื่องราวต่างๆ สี่ มีความสุขกับการติดตาม หรือได้พูดคุยกับคนที่มีชื่อเสียง ห้า มีความสุขกับการเข้าไปมีส่วนร่วมกับคนอื่นๆ หก ใช้ Twitter ถ่ายทอดความรู้สึก เจ็ด หาแนวร่วมของคนที่มีความคิดคล้ายๆกัน แปด ต้องการกระจายข้อมูลไปยังคนอื่นๆให้มากที่สุด เก้า เล่นเกมชิงของรางวัล ซึ่งลักษณะดังกล่าว ผู้ใช้งาน Twitter สามารถนำมาประยุกต์และใช้งานกับการโปรโมทสินค้าหรือบริการของผู้ใช้งานได้เป็นอย่างดี สำหรับแอปพลิเคชันตัวที่สองคือ Instagram ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับการถ่ายภาพ ทั้งแนวสวยงาม แนวอาร์ต หรือวินเทจ และภาพถ่ายจะถูกอัปโหลดขึ้นโชว์บนเว็บไซต์ของ Instagram เพื่อให้เพื่อนๆที่ใช้ Instagram ด้วยกันเลือกติดตาม กดไลค์ หรือคอมเมนต์ผลงานการถ่ายภาพ และสามารถแชร์รูปภาพสวยๆ ที่อยู่ในสังคมออนไลน์อื่นๆได้ เช่น Twitter Facebook เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก Instagram ได้ประกาศสถานที่สุดฮิตที่ถูกถ่ายภาพและอัปโหลดรูปภาพขึ้น Instagram สถานที่แห่งนั้นคือสยามพารากอนในประเทศไทย ในขณะเดียวกันได้มีการจัด สิบ ลำดับสถานที่ถ่ายภาพและถูกอัปโหลดภาพมากที่สุดในโลก เมืองที่มีประชากรที่เล่น Instagram มากที่สุดในโลก คือ เมืองนิวยอร์ก รองลงมาคือกรุงเทพมหานคร ประเทศไทย สำหรับการใช้ Instagram กับแบรนด์หรือธุรกิจ สามารถใช้ได้ตั้งแต่แบรนด์ขนาดใหญ่จนถึงธุรกิจ เอส เอ็ม อี หรือแม้แต่ร้านค้าเล็กๆ Instagram ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์อันดีแบบต่อเนื่องกับลูกค้า โดยเปลี่ยนจากความสัมพันธ์แบบเดิมๆ มาสร้างความสัมพันธ์ ในแบบของการถ่ายภาพ อาจเป็นภาพที่แบรนด์ถ่ายกับลูกค้าที่มาเยี่ยมชมร้าน เข้ามารับประทานอาหาร หรือซื้อสินค้า หรือแม้แต่ภาพความประทับใจที่ลูกค้าส่งมาให้กับทางแบรนด์เอง แบรนด์ก็สามารถนำภาพถ่ายเหล่านั้นมาทำให้แบรนด์และธุรกิจเกิดภาพลักษณ์ที่ดี สร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าได้เช่นกัน สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของช่วงทันข่าว สิบ นาที รอบรู้เรื่องแอปพลิเคชัน ดิฉัน MUKDA AUTSAWAPUM ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ